สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ในวิดีโอนี้นะคะลิจะมาทำคลิปใช้แล้วชอบในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะคะว่ามีอะไรที่ใช้แล้วชอบบ้าง ก็นี้นะคะเป็นรองพื้นซึ่งรุ่นนี้ยังไม่มีขายในเมืองไทยนะคะ ก็อันนี้เลยเป็น Revlon Nearly Naked นะคะ ซึ่งเขาบอกกันว่าเหมือนของ Urban Decay นะคะ แต่ว่า Urban Decay เนี่ยราคาแพงกว่ามากนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นของ Drugstore นะที่ราคาถูกกว่ามากเลย แล้ว อยากบอกว่าทำไมถึงชอบ เนื้อบางเบามากนะคะ คือรองพื้นนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ไม่มีปัญหาผิวอะไรมากมายอ่ะ คือมันปกปิดแค่ปานกลาง ใครที่มีรอยสิวที่แบบว่าค่อนข้างชัดเรียกว่าเนี้ยเอาไม่ค่อยอยู่ แต่ว่าใครที่มีแบบรอยดำต่างๆ ที่แบบจางๆอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยยังพอกลบได้ แล้วก็มันให้ความรู้สึกแบบเป็นงานผิวมากอะมันเบาสบายผิวหน้า ไม่มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ้ย เราลงรองพื้นเราแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย เหมาะกับการแต่งในชีวิตประจำวันนะคะ คือไม่ได้แบบว่าต้องการความหนาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นรองพื้นที่ยังให้ ผิวเรารู้สึกเฮ้ยยังหายใจได้อยู่ สีที่ลิใช้อันนี้นะคะ เป็นสี 240 toast นะคะ ก็เป็นสีที่เข้ากับผิวลิพอดีเลยนะคะ ใครที่แบบว่ามีผิวแทนออกโทนเหลืองนะ ก็ใช้ได้นะคะ สีนี้ ชิ้นต่อมานะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าใช้บ่อยมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะลิจะไม่ค่อยชอบ เน้นแต่งหน้าเท่าไหร่ แต่ก็ยังแบบอยากให้หน้าดูผ่องๆนิดนึงนะคะ ก็จะใช้ช่วงนี้ใช้บ่อยเลยค่ะ เป็นแป้งฝุ่นนะคะของ Johnson อันนี้นะคะ Soft and Smooth นะ ชอบมากเพราะว่ากลิ่นมันหอมมาก คือแบบกลิ่นมันสบายผิว แล้วก็ ให้ความรู้สึกแบบบางเบา แล้วก็มันใช้ได้กับทุกสีผิวเลยนะคะ เพราะว่าแป้งฝุ่นอันนี้คือยังไงก็ผิวไหนก็ใช้ได้ แล้วก็รู้สึกว่าสมมุติถ้าเกิดลงรองพื้นไปแล้วเนี่ยใช้แป้งนี้ทับเนี่ยมันก็ไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสี แล้วก็ทำให้หน้าดูแบบดูผ่องขึ้นนิดนึง แล้วก็ดูแบบไม่เงาแบบมันวาว เหมือนกับมันช่วยดูดซับความมันไปได้ค่ะ อันนี้เป็นของ Sleek นะคะ อันนี้คือพกประจำแล้วก็ใช้บ่อยมากค่ะ นี่เป็นสี Rose Gold นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันเหมือน NARS Orgasm มาก นี่นะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้ วันนี้นะคะลิก็ทามานะคะให้ดู มันจะมีความแบบว่าเงาแล้วก็ไม่ต้องปัดไฮไลท์เพิ่มอ่ะ มันมีเหลือบสีทองๆ ซึ่งสวยมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยใช้ Sleek นะคะ บัตร Sleek แนะนำเพราะว่าสีเนี่ยเนื้อสีชัดเจนมาก มีความแบบเข้มแล้วก็ติดทนค่อนข้างที่จะนานเลยนะคะ แล้วก็สีนี้เป็นอีกหนึ่งสีที่อยากแนะนำเลยนะคะ สี Rose Gold นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นคิ้วบ้างนะคะ ก็ถ้าเกิดใครได้ติดตามเพจนะคะ จะเห็นว่าลิก็แบบไปซื้อที่เขียนคิ้วของ Daiso มา ซึ่งชอบมากๆนะคะ อันนี้นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นสีเทานะคะ ก็ เป็นสีที่ลิรู้สึกว่าเหมาะกับคนที่มีผมดำเข้มนะ วันนี้ลิก็ใช้นะคะ แต่ว่าจะมีใช้อายแชโดว์ให้มันแบบว่าไม่สีแบบเทา เด่นจ๋าไปหน่อยนะคะ ให้มันแบบมีเล่นสีกัน จะได้ไม่ต้องดูแบบว่า สีเทาทั้งคิ้วนะ คือชอบมากนะคะว่ามันติดทนค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ตอนแรกเนี่ยมันมีฝาตรงนี้ แล้วมันก็หลุดไปแล้ว เพราะว่ามันฝามันกองแกงนิดนึงอ่ะลิก็เลยถอดออกก็คือใช้แค่นี้ค่ะ พกง่ายดี มันจะเป็นแบบหมุนๆอย่างนี้ค่ะ ใช้ง่าย เขียนคิ้วเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้เป็นของ in2it นะ เป็น palette เขียนคิ้วที่ถูกและดีนะคะ แล้วก็ลิกชอบมากๆนะคะ วันนี้ก็ลิกใช้นะคะเนี่ยค่ะสีน้ำตาลอย่างนี้นะ ตรงหัวคิ้วเพราะว่าไม่อยากให้คิ้วมันดูแบบว่าเป็นสีเดียวกันหมดทั้งคิ้วนะ ก็อันนี้นะคะเป็นสี 02 นะคะ เป็นที่เขียนคิ้วที่เขาบอกว่าเป็น waterproof คือมันกันน้ำด้วยทำไมถึงชอบ palette อันนี้นะคะ ก็มันสารพัดนะสามารถเขียนคิ้วได้ สามารถมาทำเป็นอายแชโดว์แต่งตาได้ สามารถมาทำเป็น shading สันจมูกได้ คือแบบมันครบอยู่ในอันเดียวเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นลิปสติกนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับ ที่พูดอยู่ตอนนี้เลยนะคะนี่ เป็นของ Lifeford นะคะ หน้าตาแบบนี้แท่งแบบนี้นะคะ เหลี่ยมๆหน่อย ให้ดูสี นี่ มันจะเป็นออกแบบเหมือน สีน้ำตาล กะปิกะปินิดนึงอะค่ะ เป็นสีที่เรียกว่าเหมาะกับคนผิวแทน ใช้แล้วสวยมาก คือเนื้อของ Lifeford รุ่นนี้นะ แบบมัน creamy อ่ะ มันแบบมันติดค่อนข้างที่จะทน แล้วก็ เขียนง่ายนุ่มลื่น คือแบบว่ามันไม่เป็นคราบ ไม่ทำให้ปากดูแห้งลอกอะ่ะ มันจะมีความแบบเป็นครีมแบบเบาๆนิดนึงค่ะทำให้ปากดูชุ่มชื่นด้วย สีนี้ที่เด็กใช้นะคะ เป็นสี LB นะคะ 784 สวยมากแนะนำเลยนะ เป็นลิปสครับนะคะที่แบบว่าใช้บ่อยมากนะคะ คือนั่งอยู่หน้าคอมก็หยิบมาใช้นะ ก็นี้นะคะของ e.l.f นะคะ หน้าตาแบบนี้ เป็นลิปสครับที่มาในรูปแบบเหมือนลิปสติกนะคะ ก็คือใช้ง่ายเหมาะคนที่แบบว่าไม่ชอบแบบ ใช้สครับแล้วมันต้องเลอะมืออะไรอย่างนี้นะ คือนี้คือแบบทาเหมือนทาลิปสติกเลย ทาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทาทิ้งไว้ทาทาทาไปเรื่อยก็คือมันช่วยกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วบนปากเรานะคะ ใครที่มีปากคล้ำหรือปากแห้งมากๆนะคะ ใช้อันนี้ช่วยได้นะ เพราะว่าหลังใช้เนี่ยปากรู้สึกนุ่มขึ้นทันทีเลย แล้วก็ กลิ่นของเขาเนี่ยเป็นกลิ่นที่แบบหอมอ่อนๆอ่ะ กลิ่นหอมแบบว่าอารมณ์แบบให้ความเหมือนรู้สึกเหมือนกับ สบายสบายดีนะคะต่อมานะคะเป็นอันนี้แปรงนะคะของ realtechniques นะคะ เป็นแปรงที่ลิกพกแบบตลอดเลย เพราะว่าช่วงนี้บางที ชอบพกแบบไปปัดแก้มข้างนอกบางทีแบบว่าอยากจะแบบปัดเพิ่มสีอะไรอย่างนี้นะ ก็จะพกประจำอันนี้เป็นretractable kabuki brush นะคะ ก็เป็น brush ที่แบบว่าไว้พกพานะลิกชอบเอามาทำแบบอันนี้น่ะลิกเอามาทั้งลงรองพื้นแล้วก็ปัดแก้มไปในตัวเลยใช้ shading ก็ได้นะคะ คือสารพัดเลยนะคะชอบเพราะว่าอันเดียวก็คือเอาอยู่นะคะนี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ปิดสามารถปิดอย่างนี้ แล้วก็เก็บ นี่ สะดวกมากๆเลยอะ่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยใช้ก็ลองนะ เพราะว่าใครที่แบบว่าต้องแต่งหน้าข้างนอกบ่อยๆอะไรเงี้ย เรียกว่ามันก็เป็นแปรงที่สะดวกดีแล้วก็พกพาง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ ชิ้นต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปเก่าๆนะจะรู้ว่าลิชอบใช้ Oguma มากนะคะ ก็อันนี้นะคะเพิ่งซื้อมาใช้ต่อ ต่อนะเพราะว่ามันหมดไปแล้ว3ขวดแล้วก็แบบหายไปสักพักหนึ่งเพราะยังไม่ได้ซื้อใหม่นะแล้วก็เพิ่งซื้อมาเพิ่มอีก2ขวดนะคะ คือใช้ดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยใช้ สเปรย์น้ำแร่ของ Oguma แนะนำว่าให้ใช้เพราะว่ามันช่วยให้ผิวหน้าเราดีขึ้นจริงๆนะคะก็ช่วยทั้งเรื่องแบบว่าสิวผดต่างๆนะคะรู้สึกว่าหน้าผิวหน้าเนี่ยแข็งแรงขึ้นจริงๆนะคะลิใช้แล้วคือแบบมันเห็นผลเลยว่าผิวเราดูดีขึ้นจริงๆถ้าเกิดว่าแต่ว่าต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะคะคือแบบว่าวันหนึ่งเนี่ยลิกฉีดบ่อยมากเลยนะแบบฉีดเทียบหลายๆรอบเลยเพราะชอบจริงๆมันเหมือนกับว่าเราได้บำรุงผิวอยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับใครที่ ขี้เกียจล้างแปรงนะก็อันนี้เป็นของ Daiso นะคะที่แบบว่า ถูกมากแล้วก็ดีมากราคา60 บาทนะคือแบบว่าทุกครั้งนะคะเวลาลิกล้างแปรงเนี่ยจะใช้พวกสบู่นะคะหรือไม่ก็แบบแชมพูแชมพูเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอมาใช้อันนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยง่ายขึ้นอะคือว่ามันหลุดแบบไอ้พวกรองพื้นที่แปรงอะไรเงี้ยมันหลุดออกหมดเลยมันหลุดง่ายมากแล้วก็รู้สึกว่ามันสะอาดอะออกหมดจดเลยนะคะใครที่ยังไม่เคยลองนะแนะนำนะ60 บาทแล้วแบบเฮ้ย ดีจริงๆอะสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับ beauty ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยนะคะแต่ว่าเป็นเกี่ยวกับว่าความชอบส่วนตัวเลยนะคะก็เป็นนิยายที่อ่านหมดภายใน เดือนหนึ่งนะคะ4เล่มนะคะนี่ เป็นอะไรที่แบบว่าชอบมากชอบอ่านนิยายมากนะคะก็ดูแบบอายุก็เยอะแล้วนะแต่ก็ยังชอบอ่านนิยายอยู่ ก็นะคะเดี๋ยวดูเรื่องแรกนะคะที่แบบว่า อ่านในเดือนนี้นะคะเรื่องแรกนี้ My Best Girlfriend นะคะแฟนผมแสบจะตายแต่ถึงร้ายก็รักนะนะคะหน้าตาแบบนี้เรื่องนี้สนุกดีนะคะถ้าเกิดให้คะแนนก็ให้ 8.5 เต็ม 10 นะ เรื่องนี้ นี่ Perfect Match แฟนฉันรับประกันความ Perfect คืออันเนี้ยชอบมากเป็นพิเศษเพราะว่าเขาจะเอามาทำเป็น ซีรีส์นะคะก็ถ้าเกิดใครติดตามใน YouTube ลองดูนะ search ว่าอะไรนะ ซีรีส์รักนะเป็ดโง่ ที่ดีเจพุทธกับน้องมุกนะคะคู่กันอันนี้เลยเรื่องนี้เลยคือแบบว่าอ่านแล้วแบบพุยฟินมากแบบคือแบบว่ารอดูแบบว่าเป็นซีรีส์ซีมันจะฟินขนาดไหนเพราะว่าขนาดแค่ในนิยายอ่านแล้วยังแบบโอ้โหฟินขนาดนี้นะคะก็ใครที่ยังไม่เคยอ่านก็ลองไปหาซื้อได้นะเรื่องนี้แนะนำและคอมเมนต์เลยนะสนุกจริงๆก็ถ้าให้คะแนนนะคะให้ 9.8/10 ยังเหลือไว้อยู่เพราะอะไรอิจฉาเพราะว่าอ่านแล้วแบบโหยจิกหมอนฟินจริงๆนะเรื่องต่อไปนี่ค่ะ My Honey Girl หนุ่มข้างใจคิดว่าใช่เธออันนี้ก็สนุกนะคะก็ถ้าให้คะแนนอันนี้นะคะก็ให้ประมาณ 8.5/10 ละกันนะก็ยังแบบยังไม่ถึงสุดเท่าไหร่นะเรื่องสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องที่เพิ่งอ่านจบไปได้เมื่อวานซืนนะ My Secret Letter ส่งหัวใจให้ก็พอนะคะปล.ฉันรักเธอ เรื่องนี้นะคะมีภาคต่ออีกคือแบบว่าสนุกมากอ่ะอ่านแล้วแบบทิ้งให้คนแบบทิ้งให้ คือยังไม่เคยเห็นนิยายเรื่องไหนที่แบบว่า พระเอกกับนางเอกไม่เจอกันอะอันเนี้ยพระเอกกับนางเอกอ่านจบเล่มยังไม่เจอกันสักทีคลาดกันตลอดนะคะแต่ว่ามันลุ้นจริงๆนะสนุกมากๆเลยคือตอนนี้รอภาคต่อแล้วเขาเอามาทำเป็นหนังด้วยนะคะก็ตอนนี้คือรอดูอยู่ถ้าให้คะแนนก็ให้คะแนน 9.8/10 นะคะในข้อหาที่ คือมันจะเจอแล้วมันก็ไม่เจอที่อ่ะไม่คนอ่านแล้วแบบลุ้นมากๆนะ เอาละค่ะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับคลิปใช้และชอบในเดือนเมษายนนะคะก็เป็นยังไงบ้างเอ่ยมีชิ้นไหนที่เพื่อนๆแบบว่าถูกใจหรือว่าอยากลองกันบ้างนะคะก็บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะหรือว่าสงสัยอะไรนะคะสอบถามกันมาได้เลยนะคะที่ใต้คลิปนี้อยากให้ทำคลิปไหนอะไรก็แนะนำกันมาได้นะคะก็วันนี้นะคะก็ขอไปก่อนละกันนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ